Worapon1990 ตอน Q&A EP1 ฝากกดไลค์และกดติดตาม เพราะจะมีคลิปใหม่เกือบทุก 4 วัน
เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมเรามาอยู่ตรงนี้ นั่นน่ะสิลูก ทำไมเรามาอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย เอ๊ะ หรือว่า Q&A หรือเปล่า เฮ้ย น่าจะใช่ ต้องเป็น Q&A แน่ๆเลย พ่อครับ ผมรู้แล้วครับว่าทำไมเจ้าของช่องถึงพาเรามาที่นี่ ทำไมเหรอลูก เพราะเขาจะให้เรามาตอบ Q&A ไง อ๋อ Q&A เหรอ โอเค เดี๋ยวพ่อช่วย งั้นเรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลย คำถามจากคุณ DFFR ข้อที่ 1 อยากมีคน collab ด้วยไหมครับ ก็อยากครับ แต่ว่าไม่เอาดีกว่า คำถามที่ 2 อายุเท่าไหร่ครับ อายุ 10 ขวบครับ คำถามที่ 3 จะมีตอนไหนไหมที่หมูปิ้งไปต่างโลก ไม่มีครับ คำถามต่อปุย มาคำถามนี้เดี๋ยวพ่อจะตอบให้นะ คำถามคือชอบกินอะไร เจ้าของช่องชอบกินไข่เจียวกับหมูปิ้งครับ ฮัลโหล ปอเต็งตึงใช่ไหมครับ กูยังไม่ตาย ถ้าไม่ตายก็ลุกมาสิ มา Q&A ต่อ ก็ได้ครับพ่อ คำถามต่อไป เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ตอนนี้ผมไม่สามารถบอกชื่อช่องได้แล้ว เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออก งั้นผมจะทำเป็นรูปโปรไฟล์แล้วกันนะครับทุกคน โอเคมาคำถามต่อไปเลย คำถามจากคนนี้ เขาถามเรามาว่า Q&A มีตัวผมมา collab ไหมครับ ชื่อว่าสกายวอลไม่มีครับ มาคำถามต่อไป คำถามจากปบโป๊กระเทย มีแรงบันดาลใจอะไรให้มาทำ YouTube มีแรงบันดาลใจมาจากชิปโป้193 ครับ จริงๆ ได้แรงบันดาลใจตั้งนานแล้วแหละ นานขนาดไหนครับพ่อ เมื่อ 5 เดือนที่แล้วอ่ะ โอ้โห อันนี้นานจริง ใช่ ตอนนั้นพ่อจำได้นะว่าเจ้าของช่องยังไม่ได้รู้จักแอปทวีคราฟเลยอะตอนนั้นใช้แอปนี้นะครับ และหลังจากนั้นผมก็เลยมารู้จักแอปทวีคราฟและผมก็เลยทำการ์ตูนมาได้จนถึงปัจจุบันนี้ ว้าว งั้นมาคำถามต่อไปเลยดีกว่า ตัวอะไร เป็นพระเอกนางเอก คำตอบก็คือ ไม่รู้ ทำไมถึงตอบอย่างนั้นล่ะครับพ่อ ก็จริงๆ ตอนนี้ทางเรายังไม่สามารถบอกได้ว่าใครเป็นพระเอกหรือนางเอก เพราะว่าเดี๋ยวตัวละครของเราจะใบ้ให้ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทราบได้ว่าตัวละครไหนเป็นนางเอกหรือว่าพระเอก งั้นก็ต้องแสดงว่าต้องทำคลิปไปเรื่อยๆ ต้องดูการ์ตูนเราไปเรื่อยๆ ถึงจะรู้ใช่ไหมครับว่าใครเป็นพระเอกหรือว่านางเอก แม่นแล้ว มาคำถามต่อไปเลยดีกว่า คนทำใช้เวลาทำนานเท่าไหร่ โอ้โห ไม่คิดเลยนะว่าจะมีคนมาถามถึงเรื่องนี้ด้วย ใช้เวลาประมาณ 6-8 ชั่วโมงครับ ถึงจะเสร็จหนึ่งเรื่อง โอเคคำถามต่อไป ในเรื่องใครเก่งที่สุด มันก็ต้องฉันอยู่แล้ว เธอน่ะตัดไปเลยคนแรก จะไม่ใช่ได้ยังไงล่ะ ฉันก็ต้องแข็งแกร่งที่สุดในเรื่องสิ โอ้ยเนาะเขาหมายถึงทักษะที่ใช้การต่อสู้ ก็กูไง เอางี้เธอใช้อะไรต่อสู้ ใช้ปืนดิวะไอ้ฝ่าย เฮ้ย กูเหนื่อยจะพูด เขาหมายถึงอวัยวะของเราร่างกายของเรา ไม่ใช่อุปกรณ์ อ๋อ ก็คิดว่าใช้อุปกรณ์ในการต่อสู้ ครับ คนที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องก็จะมีครูแดง รองลงมาก็จะเป็นหมอน้ำแข็งแล้วก็เป็นสกูบี้ดู เดี๋ยว ไอ้สกูบี้ดูนี่คือใครวะ อยากรู้เหรอ อยากมากมาก ติดตามตอนต่อไปของเรา แล้วก็จะได้รู้ว่าสกูบี้ดูกับหมอปลาคือใคร เดี๋ยว ไอหมอปลานี่คือใคร ก็ตัวละครใหม่ไง ถ้าอยากรู้ก็กดติดตาม รอชมตอนใหม่ๆที่จะมา อ๋อ โอเค งั้นก็มาคำถามต่อไปเลยดีกว่า คนทำชอบคนไหนในเรื่อง หลายตัวเลยมีทั้งลายม่วงหมูปิ้ง ข้าวเหนียวแล้วก็ครูแดง โอเค งั้นมาคำถามต่อไปเลยดีกว่า คำถามจากคนนี้นะครับ เขาถามเรามาว่า สูงเท่าไหร่ ไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีคนถามมาแบบนี้ครับ ผมสูง 152 เซนครับ มาคำถามต่อไป คำถามจากคนนี้นะครับ เขาถามเรามาว่า Q&A ทำไมพี่อยากทำ YouTube ตอนแรกอะไม่ได้อยากทำหรอก แต่ว่ามันมีตอนหนึ่งที่ว่างๆก็เลยอยากทำแล้วทำมาก็เลยได้ ก็เลยทำมาถึงปัจจุบันนี้ มาคำถามต่อไป ชื่ออะไร ชื่อกงครับกอไก่ไม้จัตวางองูกงครับ มาคำถามต่อไป คำถามจากคุณฮาสนะ พูดถูกหรือเปล่าเนี่ย ถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะครับ เขาถามเรามาว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่า Worapon1990 ครับคำว่า Worapon ก็คือชื่อจริงผมเองครับ และอันว่า 1990 น่ะ จริงๆมันต้องเป็น 2557 นะครับ แต่ว่าพ่อผมเขียนผิดก็เลยได้ชื่อว่า Worapon1990 นะครับ โอเค น่าจะหมดแล้วนะสำหรับ Q&A EP 1 สำหรับ Q&A EP 2 เราจะมาตอนครบ 400 ซับนะครับ สำหรับเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ